สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวโปรแกรม RCWSD นะครับสำหรับ Column Section นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ ทำเป็นตัวสุดท้ายในเซตก่อนเปิดตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีความซับซ้อนพอสมควรนะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้าง <laughs> เลยเก็บไว้ทำเป็นตัวสุดท้ายนะครับ เรามาดูซิว่ามันซับซ้อนยังไงนะครับ จากตัวโปรแกรมก่อนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็มาคลิกที่ตัวเสานะครับ ตัวเสาตัวนี้เนี่ยผมก็จะรวมกัน 3 โหมดเลย แล้วก็ 2 หน้าตัดนะครับ ก็คือหน้าตัดเนี่ยเราก็จะมีหน้าตัดที่เป็นหน้าตัดสี่เหลี่ยม แล้วก็หน้าตัดกลม นะครับ แล้วก็ การคำนวณเนี่ยก็จะมีการคำนวณที่เป็นสำหรับรับแรงตามแนวแกนเฉยๆนะครับ อันนี้แบบอย่างง่ายอย่างที่เห็นในรูปเนี่ย ตอนนี้เป็นแบบรับแรงตามแนวแกนนะครับ ก็ตัวโปรแกรมเนี่ยก็สามารถที่จะใส่กำลัง อัดคอนกรีตแล้วก็เหล็กเสริมเนี่ยได้อิสระอีกเช่นเคยนะครับทำในตัวโปรแกรมเลยน่าจะสะดวกกว่านะครับ แล้วก็โปรแกรมเนี่ยจะ detect ว่าถ้าเกิดเราใส่เฉพาะแรง P แล้วก็ mx my เป็น0เนี่ยเราก็จะถือว่าเป็น axial force only นะครับคือรับแรงเฉพาะตามแนวแกน การคำนวณก็จะ เป็นแบบรับแรงตามแนวแกนแบบอย่างง่ายนะครับ นั่นก็คือเราก็เช็คเหล็กเสริมว่าอยู่ระหว่าง 1-8% หรือเปล่านะครับ เราก็คำนวณกำลังรับแรงตามแนวแกนออกมานะครับ แล้วก็ตรวจสอบเหล็กปลอกนะครับ ระยะห่างเหล็กปลอกว่ามันโอเคหรือเปล่า อันนี้แบบง่ายๆนะครับ ก็เอามาใส่รวมไว้เลย จะได้ไม่ต้องแยกเป็นหลายตัว แต่นี่แหละครับที่มันทำให้โปรแกรมนี้มันยุ่งยาก เพราะว่ามันมีหลายโหมดนะครับ ต่อมาเนี่ยถ้าหากว่าเราใส่ค่าโมเมนต์ mx หรือ my นะครับ โดยที่โมเมนต์อีกตัวหนึ่งเป็น0ก็จะเป็นโมเมนต์รับแรงตามแนวแกน แล้วก็โมเมนต์ดัด 1 แกนนะครับ อันนี้ก็เราเรียกว่า uniaxial bending นะครับ ถ้าหากเราใส่โมเมนต์ไม่เป็นศูนย์ทั้ง 2 แกนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น biaxial bending ก็จะ อีกโหมดหนึ่งก็จะมี 3 โหมดนะครับ แล้วก็หน้าตัดก็จะมีหน้าตัดสี่เหลี่ยม แล้วก็หน้าตัดกลมนะครับ ถ้าเป็นหน้าตัดสี่เหลี่ยมเนี่ยเราก็จะใส่ขนาดนะครับ ด้าน x กับด้าน y นะครับ แล้วก็จำนวนเหล็กเสริมทางทิศทาง x กับทิศทาง y นะ นี้อย่างเช่นถ้าผมลองเปลี่ยนเป็นหน้าตัดกลมให้ดู ก็จะเป็นอีก นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราใส่ โมเมนต์เข้าไปนะครับถ้าเป็นหน้าตัดกลมเนี่ย เราใส่ mx กับ my เนี่ยจะไม่เป็นไร เพราะว่าหน้าตัดกลมมันสมมาตรในทุกๆแกนเพราะฉะนั้นพอเราใส่โมเมนต์ mx my แบบนี้เนี่ยผมก็จะเอามารวมกัน นะครับเป็นแบบเวกเตอร์นะครับก็จะเป็นโมเมนต์รวมก็เท่ามันก็จะกลายเป็นเสารับโมเมนต์ดัดแกนเดียวนะครับนั้นหน้าตัดกลมก็เลยไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กดคำนวณออกมานะครับรายการคำนวณก็จะเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามมาตรฐานของวสท.นะครับก็จะมีการตรวจสอบ เหมือนกับ เป็น เรโชอัตราส่วนนะครับว่าอัตราส่วนระหว่าง แรง หน่วยแรงอัดต่อแรงอัดที่ยอมให้นะครับ FA ส่วน FA ใหญ่กับ FB ส่วน FB ใหญ่เนี่ยเกิน 1 หรือเปล่านะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเป็นเสากลมเนี่ยเราก็จะมีการตรวจสอบเหล็กปลอกเกลียว ที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับจะมีสูตรโดยเฉพาะ นะครับก็จะมีการเช็คที่ต่างกันออกไปนะครับทีนี้ถ้าหากว่าเสาของเรารับโมเมนต์แล้วเนี่ยก็จะมีไดอะแกรมให้ดูครับเราก็จะสามารถคลิกปุ่มไดอะแกรมข้างบนดูได้ นะครับอันนี้เหมือน เรียกร้องจริงๆเพราะขี้เกียจทำเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นไดอะแกรมแบบ working นะครับเราก็จะแบ่งเป็นโซนที่เป็น compression นะครับแล้วก็โซนที่เป็น tension zone นะครับตัวนี้ก็จะเป็น EA E แล้วเราก็จะ locate จุดให้ว่าอย่าให้เกินนะครับทีนี้ การใช้ interaction กับตัวการคำนวณด้วยสูตรนี่บางทีมันอาจจะ ให้ผลที่แตกต่างกันบ้างนะครับอันนี้ผมแนะนำว่าคือ interaction diagram ที่โชว์ด้วยนี้มันจะเหมือนกับเข้มงวดกว่านะครับคือบางครั้งในการคำนวณมันผ่านแต่อันนี้กลับไม่ผ่านคือมันอยู่นอกเส้นนะครับก็พยายาม ให้มันอยู่ข้างในนะครับคือให้มันผ่านทั้งคู่น่าจะปลอดภัยกว่านะครับจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ลองมาดูเสาสี่เหลี่ยมกันบ้างนะครับเสาสี่เหลี่ยมเนี่ยถ้าเกิดเราใช้โมเมนต์แค่ตัวเดียว แล้วผมเปลี่ยนเป็นเสาสี่เหลี่ยม นะครับ แล้วก็คลิกไดอะแกรมดูนะครับอันนี้ก็จะมีทิศทางของโมเมนต์ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น M y ด้วย mx เป็น0 my เป็น 1 อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กดไดอะแกรม อันนี้ก็จะเป็น my เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าเราใส่ทั้งสองอัน มันก็ชักจะ แปลกๆเพราะว่า ถ้าเป็นในโค้ดเนี่ยก็ง่ายครับก็คือเขาก็จะเพิ่มการดัดของอีกแกนหนึ่งมาเป็น FBX หาร F ใหญ่ B กับ FBY หาร F ใหญ่ B ต้องไม่เกิน 1 นะครับ ก็จะตรวจสอบแบบนี้แต่ว่าพอเป็น interaction diagram ผมก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันนะครับก็เลยทำเป็น2 <laughs> diagram ให้ดูแยกกันนะครับก็พยายามอย่าให้มันเกินทั้ง2อันก็แล้วกัน เป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นอีกนะ ทีนี้พอหลังจากที่เราคำนวณอะไรผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาคลิกที่ Report ได้นะครับ ทีนี้ Report เนี่ยก็จะแบ่งเป็น3โหมดอีกเช่นเดียวกัน มันก็จะเลยจะยุ่งนะครับแล้วแต่ความสั้นความยาวนะครับเริ่มแรกจากถ้าเกิดแบบสั้นสุดก่อนก็คือมันมีแรงตามแนวแกนแบบนี้ ใช่ไหมครับกด compute ดูมันสั้นเพราะฉะนั้น Report ก็จะมีแค่หน้าเดียวลองคลิก Report Report ก็จะมีหน้าเดียวอย่างนี้หน้าเดียวมันจะได้ง่ายๆหน่อย อันนี้1หน้ากระดาษง่ายๆไม่มีอะไรโหลดเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใส่ให้อันนี้ ทีนี้ถ้าหากว่าเรามี โมเมนต์1ตัวนะครับโหลดกับโมเมนต์1ตัวแล้วคลิก Report มันก็จะคำนวณก่อนนั่นแหละ อันนี้รูปแบบ Report ก็จะเปลี่ยนไปผมก็ว่าตรงนี้มันจะเหงาๆเพราะว่าเดี๋ยวข้างล่างไม่มีที่วาดรูปแล้วเพราะรายการคำนวณมันเยอะขึ้น ก็เลยมาวาดรูปเล็กๆตรงนี้ให้ดูแทน <laughs> แต่ report จะมี2หน้านะครับแล้วก็คลิกมาดูหน้าที่2ได้หน้าที่2นี้ก็จะมี interaction diagram แล้วก็ตัวผลของการออกแบบให้ดูนะครับจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็สั่งปริ้นได้นะครับโหมดที่3โหมดที่3โหมดที่3ถ้าเกิดเรามีโมเมนต์2อันนะครับกดปุ่ม compute นะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ report อันนี้เราจะมี3หน้านะครับก็คือหน้าที่1ก็คือหน้ารายการคำนวณนะครับ เช็คดูว่ามันไม่เกิน1นะครับ แล้วก็ next อันนี้ interaction diagram มันมี2อันก็เลยต้องใช้หน้าที่2ไปนะครับ แล้วก็หน้าที่3ค่อยเป็นตัว แบบมันก็เลยยุ่ง แต่ก็สนุกดีแต่ผมก็เริ่มเข็ดแล้วแหละว่ามันไม่ควรจะแบบ เป็นมีดอเนกประสงค์อ่ะเหมือนมีดอ่ะมันก็ต้องมันนึงเป็นมีดปอกผลไม้อันนึงเป็นมีดหั่นเนื้ออันนึงเป็นมีดปังตอนะอย่างเงี้ยจะทำง่ายกว่าแล้วผู้ใช้ก็จะไม่สับสนด้วย <laughs> แต่อันนี้แบบนี่ลองทำดูหน่อยนะ ยากจริงๆด้วยนะมันค่อนข้างสับสน นะแต่ก็ทำเสร็จออกมาแล้วนะครับเสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม print นะครับ ใช้ PDF Creator เหมือนเดิม อันนี้อาจจะรอนานหน่อยพอดีผมเพิ่งลงโปรแกรมเวอร์ชันใหม่ 4.4.2 นะครับ แล้วก็กดปุ่ม merge นะครับอันนี้เราก็เช็คดูว่าให้มันเรียงหน้ากันนะครับถ้าไม่เรียงก็ sort แล้วก็ alphabet ascending นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม merge all เพื่อรวมให้เป็นไฟล์เดียวกันนะแล้วก็คลิกปุ่ม continue นะครับ แล้วก็ save นี่รู้สึก ขายของ <laughs> พยายามจะขายของมากนะเหมือนกันอันนี้เราก็ เดี๋ยวผมต้องไปลบไอ้ตัวนี้ออกนะ PDF Architecture อะไรเงี้ยนะ เราจะใช้แต่ตัวฟรีนะ <laughs> ก็จะเป็นรายการคำนวณ3หน้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวยุ่งหน่อยนึง นะ3หน้า นะ ก็จะประมาณนี้โอเคนะครับก็สำหรับ ตัวโปรแกรมคอลัมน์นะครับก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็ จะเป็นเซตที่เราเป็นเซตที่ใช้ในการเปิดตัวนะครับแต่ว่าก็ เดี๋ยวต่อไปเราจะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ มีอยู่9โมดูลก็จริงเนี่ยแต่ต่อไปเราจะแยกเป็นหน้านะครับอย่างเช่นบันไดอาจจะเป็นหน้าหนึ่งเลย <laughs> ยังทำได้อีกเยอะนะครับคานอีกหน้าหนึ่งพื้นหน้าหนึ่ง เสาอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ สำหรับท่านที่ เป็นลูกค้าตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยก็จะสามารถใช้ต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อมีการอัปเดตแบบที่เป็น Major Update ก็อาจจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เป็นหลักธรรมดาแต่ว่าผู้ใช้ดั้งเดิมเราถือว่าเป็นผู้ใช้ที่ ให้เกียรติเราแล้วก็ให้ความเชื่อมั่นในตัวผมเนี่ยนะครับก็จะให้ใช้ได้ไปตลอด นะไม่ต้องห่วงเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็มีอะไรท่านก็ช่วยแนะนำผมอยู่แล้วช่วยตรงนี้ผิดนะอาจารย์ตรงนี้อะไรได้นะครับคือมันผมก็คิดว่ามันไม่มีอะไรที่ perfect หรอกนะครับทุกอย่างมันก็มีที่ผิดที่อะไรแต่ว่าที่สำคัญก็คือเราจะพยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะครับ ก็บางอย่างก็อาจจะ ทำได้ทันทีเลยนะครับถ้าเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดที่เห็น อย่างชัดๆอย่างพิมพ์ผิดอะไรเงี้ยผมจะรีบแก้ไขให้ทันที แต่ถ้าหากเป็นอะไรที่ อันใหม่อาจจะต้องใช้เวลาคิดนิดนึงบางทีผมอาจจะต้องดูว่า ช่วงนี้ผมทำอะไรอยู่ว่างหรือไม่ว่างนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ก็เสนอมาได้เรื่อยๆนะครับจนผมรำคาญทนไม่ไหว <laughs> ทำให้ก็ได้วะอะไร <laughs> ก็มีไม่เป็นไรนะครับก็มีหลายๆท่านก็ช่วย ให้คำแนะนำมาโดยตลอดช่วยให้กำลังใจอันนี้ก็ ผมก็เป็นกำลังใจที่ดีมากนะครับ โอเควันนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ